ถูกคุณไสย ผีทั้งขบวนเลยอยู่ในร่างกายเรา ป่วยหนัก จนถึงขั้นเสียชีวิต สวัสดีค่ะ พี่อภิญญาดาจากนิวายสุราษฎร์ธานีนะคะ ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้านะคะ พี่จุป่วยจนถึงขั้นเสียชีวิต 3 ปีที่ป่วยไม่มีทางรักษาที่จะรักษาที่ไหนได้อีกเลยนะคะ เนื่องมาจากถูกคุณไสยก็คือ ที่ไหนใครเขาก็ทักว่าผีทั้งขบวนเลยอยู่ในร่างกายเราทำให้เราป่วยหนักนะคะ พี่น้อง แต่หลังจากที่เขาบอกว่ามาเชื่อพระเยซูสิ พระเจ้ารักษาหายได้ ฉันก็ตัดสินใจเพราะเป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะ เพราะณขณะนั้นไม่มีอะไรเหลือแล้วในชีวิตนะคะ แม้แต่กำลังจะสิ้นใจค่ะ ก็เลยเชื่อรับเชื่อ แต่หลังจากที่รับเชื่อแล้วอยู่ในคริสตจักรทั่วๆไปนะคะ ที่ไม่ใช่อยู่ในโบสถ์ไฟ ดิฉันก็เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายและอาการปวดหัวเข่าก็จะเป็นมาตลอดเลยค่ะพี่น้องซึ่งเป็นผลพ่วงจากตรงนั้นมาที่มันกินในร่างกายเราทำให้หัวเข่าเราเจ็บปวดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ด้วยการเสาะแสวงหา ด้วยการฟังพระคำของคุณหมอวรุณ ติดตามคุณหมอวรุณมาตลอด เพราะเราหิวกระหายนะคะ หลังจากที่เราหิวกระหายแล้วเราก็ได้เจอ พระเจ้าทรงนำให้มาเจอนิวายสุราษฎร์ธานีตอนนั้นเปิดใหม่ๆนะคะ ได้สักประมาณ 5-6 เดือน ก็พอรู้ก็มาผูกพันตัวเลยค่ะ แต่หลังจากที่มาอยู่ที่นิวายสุราษฎร์ธานีพี่น้องทราบไหมคะว่าสิ่งที่อัศจรรย์ที่เรามาอยู่ในโบสถ์ไฟนะคะ ก่อนที่เราจะไม่อยู่ในโบสถ์ไฟเมื่อก่อนนะคะ เราก็ยังมีเนื้อหนังอีกมากมายนะคะ ถามว่าขัดไปตอนนั้นมาอยู่ในพระเจ้าก็ประมาณ10 ปีนะคะ ก็การเจ็บป่วยมันก็ดีขึ้นแต่มันไม่ได้หายขาดนะคะ พอมาอยู่ในวายสุราษฎร์ธานีได้รับไฟของพระเจ้านะคะ ทุกอาทิตย์ทุกวันนะคะ การเจ็บป่วยในหัวเข่าในช่องท้องก็หายไปนะคะ แล้วก็ขี้ทั้งหลายในชีวิตของเราขี้โมโหขี้สารพัดมนุษย์นะที่เราพยายามขัดเกลานะคะ ก็ไม่ได้หายไปสนิทนะคะ แต่พอมาอยู่ในวายที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ดีขึ้นมากเลยค่ะ จนมีความรู้สึกว่าณทุกวันนี้เรามีความรู้สึกในร่างกายเราว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นดีขึ้นหมดนะคะ จนเรารู้สึกว่าเรารักพระเจ้ามากขึ้น เรารักพี่น้องมากขึ้น เราถวายตัวกับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น ก็อยากจะขอบคุณค่ะ